มื้อนี้ก็มาดำนาคือเก่าเด้อจ้า นั่นค่ะพี่น้องค่ะ นาไฮ่บักใหญ่พี่น้องเอ้ย ฝั่งพุ้น ดำมาแต่ฝั่งพุ้นค่ะ ตรงกลางป่าไว้ <laughs> มาดำขอบฝั่ง ไฮ่ใหญ่หลาย เอาตรงข้างๆ นะคะ พี่น้องค่ะ
เก่งยังไงจะไม่
พุ้น ผู้หนึ่งอยู่พุ้นค่ะพี่น้อง พี่น้องคะ มาเบิ่ง มาเบิ่งนก
ง่วงจนฮ้อง
นก นก เอ้ย ธรรมชาติขนาดพี่น้องเอ้ย บ่ได้เห็นธรรมชาติโดนพี่น้อง ออนซอนนำยายนิรินทร์บ่จ้ะ ดำนาไฮ่ใหญ่พี่น้อง หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน นี่แหละค่ะ ชาวนา อาชีพชาวนาก็ประมาณนี้ค่ะ ปีนี้ดีค่ะพี่น้อง ได้มีโอกาสได้มาเห็นท้องไฮ่ท้องนา วิวดีค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งติล่ะ วิวดีขนาดเลย มีเสียงนกเสียงกา ไฮ่นี่บ่ทันได้ดำค่ะพี่น้อง แล้วไฮ่นี่จั่งสิเป่งน้ำลงค่ะ จั่งสิปล่อยน้ำลงไปในไฮ่นี่นะคะพี่น้อง ปล่อยน้ำใส่นา ปล่อยน้ำใส่นาให้แน่ พี่น้อง ไฮ่แต่ละไฮ่มีแต่ไฮ่ใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย เว้าแล้วก็ไปดำนาก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิบ่แล้วค่ะ มันไฮ่ใหญ่ แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย